สาวแขวแสวข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เมื่อวานนี้ข่าวที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ คนงานเหมืองของชิลีนะครับที่ติดอยู่ใต้ดินลึกกว่าเจ็ดร้อยเมตรนะฮะ ติดอยู่หกสิบเก้าวันนะฮะตอนนี้ เห็นบอกว่าคนสุดท้ายขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับขึ้นมาครบหมดแล้วนะฮะก็ปลอดภัยดี ในภาพก็เป็นประธานาธิบดีเซบาสเตียนพิเนล่าแห่งชิลีนะครับก็สวมกอดนายฟลอเรนซิโออัลฟาคอสนะฮะคนงานเหมืองที่รับการช่วยเหลือขึ้นมาเป็นคนแรก
คนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอกอดประธานาธิบดีเป็นคนแรก
อืม อืม
ส่วนภรรยาเนี่ยเขาจะขอกอดต่อชั่วชีวิต
อืม
ครับงั้นคุณ
น่ารัก
คุณผู้ชมดูดูกันเยอะแล้วนะข่าวเนี่ย
อืม
เราก็รายงานอัปเดตให้ฟังแล้วกัน
เอามา นำเสนอหน่อยอ่า
ว่าตอนนี้
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะดี
ขึ้นมาหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ตื่นเต้นมากเพราะว่ามีวิศวกรไทยเข้าร่วมปฏิบัติการด้วยครับ
ใช่ นะฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาอันไหนดีอะ
บางช่องนี่เขามี ซีเอ็นเอ็น
ถ่ายทอดสดเลย
อยู่มุมล่างเลยนะเวลาเขามีรายการอื่นมี
<laughs>
ซี เอ็น เอ็น อยู่ข้างล่างเลย
ครับ
ครับ
ดูข่าวดาราไหม
ทำไมดารานะ
<laughs> เอานี่ก่อน
ดาราตอนนี้มีตั้งเยอะ
<laughs> อันนี้เปลี่ยนชื่อจบ
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ณชชา
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ณชชา อันนี้เปลี่ยนชื่อโชว์ใบเปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะ จบ
มาแก้เคล็ดเหรอ
แก้เคล็ดในว่าชีวิตจะดีขึ้น
อ่าก็ตามสะดวก
อ่าส่วน เรื่องผัวเมียนะฮะ คุณเป๊กก็ ออกมาแจ้งความ ให้ช่วยตาม
หามือปล่อยคลิป
ล่าคน มือปล่อย เออ มาล่วง นะฮะ
ร้อยโทสัญชัยเองตระกูล ครับคุณเป๊กเนี่ยคุณพิงกี้ก็เห็นบอกว่าจะลาวงการ
นี่ครับคุณมิกกี้ก็ลาวงการไอ้เราเสนอกันแบบรวบรัดเลยนะครับเพราะว่าดาราก็
ไม่หรอกเขาไม่ลาเขาบอกเขาลาช่องสาม
อืม
วงการเนี่ยยังอยู่
เขาขอไปพักใจก่อนที่อินเดีย
แล้วก็ จะไป เรียนการแสดงเลยเพิ่มที่อินเดียและเห็นบอกว่าน้องธัญญาเนี่ยก็จะกลับมา
อืม ครับ
ทำงานที่ประเทศไทยเดือนธันวาเหมือนกัน นะครับก็ต้องเพราะเห็นน้องพิงกี้เนี่ยเขาได้ไปเล่นหนังอินเดีย
ใช่
นะแล้วก็เป็นนางเอกด้วย
ฮะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้ในวงการบันเทิงไทยมันมีคู่อื่นอีกอะ
อืมแต่มันไม่เป็นข่าวขนาดนี้ไง
แต่มันไม่เป็นกาว ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็เลิกส่งต่อกันได้แล้วแหละ
ฮะ
ทั้งทาง
พอเถอะครับ
เอ่อ
ให้มันจบไป
อีเมลหรือทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรเงี้ยนะเรื่องของผัวเมียเขาแล้วผู้ชายเขาแมนนะเมื่อวานผมสัมภาษณ์เนี่ยคุณเป๊กเนี่ยเขาแมนเขาก็ออกมาพูดไงว่าเออเขารับผิดทุกอย่าง
บอกไงพูดไงฮะ อืม
แล้วเผลอพลาดพูดผิดพลั้งไป
เมาด้วย
<laughs> อาจจะรุนแรงไปหน่อยนะครับ
นะครับ อ่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันตำรวจนะครับก็มี สวนสนาม
อืม
ใช่ไหม นี่ครับ ที่ยืนอยู่นั่นก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเป็นประธานพิธีสวนสนามเนื่องในวันตำรวจ นะฮะ
เอาเขาเอาจ่าเฉยมาสวนสนามด้วยปะ
จะเฉยเดินไม่ได้ครับ
ฮะ
ก็เลยเอาไปยืนอยู่
ก็น่าจะก็น่าจะเอาจ่าเฉยมาสักกองร้อยหนึ่งมายืนเป็นเกียรติหน่อย
คุณคุณเรียกจ่าเฉยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมีเพิ่มแล้วนะ
อ่าเป็นยังไงเพิ่มยังไง
มีเพิ่มเป็นผู้พันประจักษ์คนหนึ่ง
ผู้พันประจักษ์เขาเป็นทหารเนี่ยผู้พันประจักษ์อ่ะ
ก็นี่เขาเปลี่ยนมารับใช้ราชการตำรวจแล้ว
อ้าวแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับผู้พันประจักษ์แล้วผู้พันประจักษ์เขาจบไปแล้วเขาก็ต้องเป็นจ่าติ๊กดิ
คนจ่าติ๊กโอ้รถยศเลยเหรอ
จ่าติ๊กใช่ไหม
จ่าติ๊กกับจ่าเคน
อ่ะก็นี่เขาเขียนเนี่ยจ่าติ๊กจ่าเคนไม่แล้วจะไม่ให้เป็นอย่างอื่นเลยไง
เนี่ย เออให้เป็นรถ
ให้เขาเป็นร้อยตำรวจโทติ๊กดิ
ไม่ได้
เอ้าที่ยังมีร้อยตำรวจโทสมชายปลอมตัวมาเลย
หรือ เออนะเนี่ยครับบอกหรือฟื้นหุ่นจ่า
เออ ตกลงมีกี่แบบ
เฉย สามแบบครับ จ่าเฉยเดิม
อือ
หนึ่ง จ่าติ๊กสองจ่าเคนสาม
อ่า เอาก็น่าจะเป็นหมวดติ๊ก
อ่า
ผู้กองเคนอะไรก็ได้เออ
นะฮะ อ่าหรือฟื้นหุ่นตำรวจนะฮะเปลี่ยนจ่าเฉยเป็นจ่าเคน แล้วก็เห็นบอกว่ารุ่นใหม่คือจ่าติ๊กกับจ่าเคนเนี่ย
อืม
อาจจะเคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
เหรอ
ครับ
อ่ะงี้ก็คือทำไงอ่ะ
คุณไม่รู้ <laughs> มันก็มีแบตเตอรี่ที่คุณ
อ้าว เฮ้ยก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วจะใช้แบตเตอรี่ทำไมเอ้างี้กลางคืนทำไงอ่ะ กลางคืนโจก็ยิ้มเลยดิ ต้องให้จ่าเคนเนี่ยใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เออ
จ่าติ๊กใช้พลังงานดวงจันทร์
อือหือ
เออ
ผมกลัวปัญหาหนึ่งครับ
ครับ
กลัวจ่าเคนกับจ่าติ๊กโดนลักพาตัว โดยสาวๆ
ไม่ได้
เอาไปไว้ที่บ้านวิเคลื่อนไหวได้ด้วยละเธอ
อันนี้ก็ตัวใครตัวมันละ
เออ นั่นสิ
อุ้มไหวก็อุ้มไปครับ
เออ
มีใครก็ห้าม
หนูอุ้มไหวใช่ไหม อ่ะอันนี้ครับก็ นะฮะ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหลือเกินนะครับประเทศเรา ดาราอันนี้ก็เป็นภาพของ การช่วยเหลือ นักเรียนทำแท้งนะฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าช่วยสาวมหกจากคอนโดย่านห้วยขวาง ซึ่งรีดทารกในครรภ์เจ็ดเดือนออกมาใส่ถุงก๊อบแก๊ป โดยพบยาเหน็บสำหรับแท้งทำแท้งเนี่ยตกอยู่ในห้องด้วย แล้วก็พาดหัวมาเลยนะครับว่ารีดลูกเองตกเลือด
ที่ไหนเนี่ย
ห้วยขวาง
กรุงเทพนี่เองเหรอว้าย
เด็กมหกอ่ะดูดิ
น้องเอ้ย
รีดลูกเองสาวมหก
ไอโฆษณานั้นดีนะที่ที่ที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะ
อืม
แล้วก็ ไปที่บ้านกันไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ใส่ถุงยางก็เปล่าเอ๊ะไปหรือไม่ไปดีอะไรเงี้ยนะเออยังไงก็ก็ถ้าถ้าถ้ามัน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 ได้เริ่มต้นไปแล้วอ่ะก็ใส่ถุงยางแล้วกัน
ครับ คือคือป้องกันเถอะครับ
แต่ถ้ามันยังไม่เริ่มต้นนะก็อย่าเริ่มต้นเพราะ
มันไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยเรื่องโรคติดต่อทางเพศอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ
เพราะเซ็กเนี่ยมันเหมือนยาเสพติดถ้ายังไม่เริ่มอย่าอย่าไปเริ่มเริ่มเรียนจบมหาวิทยาลัยค่อยค่อยค่อยเริ่มก็ได้แต่ถ้าเริ่มไปแล้วนะมันก็ห้ามไม่ได้เราหยุดโลกไม่ได้ไง
อืม ครับ ฮะ ครับ อืม
ถ้ามันเริ่มไปแล้วอ่ะก็กรุณาพกถุงยาง
น่าใช่
อนามัย
ดีกว่า
เพราะว่าจะได้ไม่เนี่ย เกิดเหตุพลาดอย่างเงี้ย
ครับ
มันอันตรายน่ากลัว
แล้วเนี่ยพอพอพลาดขึ้นมาแล้วก็นี่ไง มันก็เป็นอุทาหรณ์เนี่ยหลายคนแล้ว ที่ต้องตายไป
แล้วกว่าแม่กับพ่อจะเลี้ยงมานะ
อืม นี่ก็มีการจับนี่ครับ
มีอะไรฮะ
โจรอ้วนผอมนะฮะ ไม่ใช่ผมกับคุณจิมมี่ เป็นโจรอ้วนคนหนึ่งโจรผอมอีกคนหนึ่ง
ขโมยอะไร
พลตำรวจตรีเมธีกุศลสร้างนะครับก็จับกุมนายจักรวาลสอดตา อายุ ยี่สิบหก ปีกับนายไพฑูรย์จอมเกาะอายุ ยี่สิบสอง ปีโจรอ้วนผอมที่ก่อเหตุ จี้แท็กซี่ในพื้นที่ สิบเอ็ด ครั้ง ผู้ต้องหารับสารภาพทำเพราะอยากดัง
จี้แท็กซี่ยี่สิบเอ็ดครั้ง
สิบเอ็ด ครั้ง
มันไม่จี้ตุ๊กตุ๊กบ้างวะ
ตุ๊กๆมันไม่มีแถว มีที่ไหนเล่า
ฮะ เฮ้ยมันจี้แต่แท็กซี่มันไม่สงสารแท็กซี่บ้างไหมฮะ
ปทุมธานีจะมี
จี้รถจี้รถกระป๋อมก็ได้อะไรนี่
ตุ๊กๆไหมล่ะ กระป๋อกระป๋อก็ไม่มีปทุมไม่มีกระป๋อ
มันจะเป็นโจรทั้งทีก็ไม่สร้างสรรค์เลยจี้อยู่อย่างเดียว
ก็
ไม่ได้เรื่อง
เขาบอกว่าเขาอยาก
อาชีพดีๆไม่รู้อย่าไปทำ
เขาอยากดังเขาบอกแล้วไง
จี้แท็กซี่มันจะดังตรงไหนอยากดังก็ไปจี้ดาราที
มันเข้าถึงตัวยาก
<laughs> จี้แท็กซี่มันจะดังตรงไหนวะจี้จี้รถเมล์นู่นอยากจะดังอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้โจรที่ขโมยแปลกๆนะวันก่อนดูข่าวว่า
นะ
ขโมยมิเตอร์น้ำประปา
อือหือไม่แปลกขโมยมาสิบปีแล้ว
เอาไปทำอะไร ไม่ใช่ไอ้นี่มันขโมยเยอะมาก
ก็เหรอ
วางเต็มโต๊ะใหญ่ขนาดนี้เลย
มันสะสมหรือเปล่า
เออแล้วมันเอาไปขโมยไปทำไม
มันเป็นทองเหลืองไงครับคุณเอาไปขายฮะ
เออ มันมีอดีตกับน้ำประปาป่าวะ
กิโลละหกสิบบาท
คนรักมันเคยอยู่การประปาเก่าก็เลยขโมยมิเตอร์น้ำประปาไปขายซะ
ทองเหลือง แต่รู้ไหมไอ้ไอ้ไอ้มิเตอร์ประปาเนี่ยราคาขายจริงอะเป็นหลายพันนะ
อันนึงอะเหรอ
เออ
อ้าวไม่แล้วมันจะไปขายใครไหน
แล้วเวลาไม่มัน
หมายหมายถึงว่าและคนรับซื้อมันก็ต้องเป็นพวกรับซื้อของเก่าไอ้พวกนี้มันก็รับซื้อไม่กี่ตังค์หรอก
มันเอาไปขายของเก่าใช่ครับ มันก็รับซื้อหกสิบบาทไงกิโลละ แล้วอันนึงอ่ะคิดดูดิแล้วพอหายที มันก็ต้องคนเราเราก็ต้องไปซื้ออันใหม่มาใส่เอง
นั่นนะนะอ่าอันนี้
อะไรครับ
เด็กๆ
เด็กๆ
<laughs> บอกตากล้องนะฮะไม่ได้บอกคุณผู้ชม
<laughs> ข้องใจข้อมูลแดงฝึกในเขมรแม่ทัพสองไม่เชื่ออ้าว
แม่ทัพภาคที่สองไม่เชื่อ
อืม
แล้วก็ติงคำพูด
ครับ
ทหารทำงานลำบากแม่ทัพภาคที่สองพบบิ๊กทหารเขมรไม่เชื่อมีคนไทยไปฝึกรบที่กัมพูชา
นั่น
เตือนหลักฐานยังไม่ชัดออกมาพูดทำสัมพันธ์สองประเทศแย่
ครับ
คุณธาริศบอกต่อไปแถลงข่าวจะระวังปาก
โอ้โห
พาดพิงเพื่อนบ้าน
อายุขนาดนี้แล้ว
รัฐบาลกัมพูชาซัดไทยซ้ำเล่นสกปรกสร้างหลักฐานนักรบแดงฝึกอาวุธ
ครับ อือฮึ นี่ครับส่วนคุณธาริศก็ออกมาเปิดนี่ครับ นี่ขนาดบอกว่าระวังแล้วนะ แฉมีหกคนธาริศเปิดข้อมูลลึกแฉหกคน
ส่งแดง
ส่งแดงไปฝึกอาวุธ
เออ
คุณเซนเต้นผางที่อภิสิทธิ์ชี้แจงนะฮะสสกวจตุพร ตั้งหัวหน้าการนวชเป็นนักวิชาการหา
คุณอาลีไกรนาลาไง
อ๋อ
ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าการนปชแล้วตอนนี้ก็หลบคดีอยู่
ครับ
คุณจตุพรก็ตั้งเป็นที่ปรึกษาคือเมื่อวานนี้มันมีข่าวเรื่อง ที่ปรึกษาสารพัดของ
ของเออ
รัฐมนตรีอะไรออกมาเยอะแยะไปหมด
อ่า คือล้นไปหมดใช่ไหมล่ะ
นี่ประชาธิปัตย์เขาก็แก้เกมไง
อืม
ก็ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ฮะงานเนี้ย
ฮะ ทำกันทั้งนั้นนะครับมีใครไม่ทำกันบ้าง
ครับก็เขาก็ รับเงินเดือนกันไปเดือนละหมื่นบ้างเก้าพันบ้างเจ็ดพันบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ อืมแต่ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเพราะว่าก็นั่งล้นสภานั่นแหละ
คือไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ไม่รู้บางคนอาจจะทำบางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม
ส่วนอันนี้นะครับ แมว
มาฮะ ทำไมครับแมว
แมวมาอีกแล้ว
แมวอ๋อแมวคุมทัพเลือกตั้งปิดบุรีรัมย์ ฝันรัฐบาลพรรคเดียวประกาศสงครามครั้งสุดท้าย
นะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยคุณทักษิณก็จะนำทัพเองเลยนะลุยเลือกตั้ง
อือหือ
ตั้งเป้าเสียงเกินครึ่งเลยนะ หวังเปิดโอกาสกับประเทศปิดล้อมบุรีรัมย์นะฮะขวางภูมิใจไทยออกมาทำคะแนนนอกพื้นที่ในอีสาน
นำทัพ เอง อืม ครับ แล้วยังไงครับปิด
คุณเฉลิมก็
ประกาศนำทัพเองแล้วแล้ว
มั่นใจเลยนะว่า จะดึงทีมไอ้กลุ่มกรุงเทพห้าสิบอดีตทหารตำรวจตั้งวอลลุ่มช่วยกันทำงาน
อืม
แล้วคุณทักษิณเมื่อวานนี้ที่บอกไปแล้วนะฮะเขาชูนโยบายสามอัน
ครับ
คืออันแรกค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
สามร้อยบาทต่อวัน
โอ้โห
จบปริญญาตรี เอ่อเงินเดือนขั้นต่ำหมื่นห้าท
อือุหือ
กคนจบปริญญาตรีได้เงินเดือนหมื่นห้าหมด
โอ้โห
<laughs> แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะจำนำข้าว
อ่า
นะฮะ อันหนึ่งอันสุดท้าย คุณคุณวิสิทธิ์ก็ออกมาสวนเลยนะครับเรื่องนี้นะฮะบอกว่าเนี่ยสูงเกินไม่มีคนจ้าง นี่แล้วบอกว่าเตรียมแล้วเตรียมขยับให้เหมาะสม
<laughs> อืม
รัฐบาลเตรียมอยู่
ครับ คือได้ก็ดีนะหมายถึงว่าถ้ามันถ้ามันเป็นไปได้จริงอ่ะเงินเดือนคนจบปริญญาตรีหมื่นห้า
มันก็เป็นวิธีการของนักการเมืองแหละครับ
อืม ก็ใช่ไง
เพราะว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วเอาง่ายๆผมว่านะขยับข้าราชการให้ได้ซะก่อน วันนี้เงินเดือนข้าราชการเท่าไหร่
แปดพันฮะ
แล้วแต่ละธุรกิจเนี่ยมันลำบาก
อืม
ก็เหมือนกับที่คุณธนินท์ เจียรวนนท์ก็บอกไงสองสูงไงคือให้ค่าครองชีพสูงขึ้นไปเนี่ยใช่ไหมเงินเดือนสูงขึ้นไป
อืมสองสูง แล้วก็เงินอัพเงินเดือนขึ้นไป
เออเนี่ยแล้วก็ราคาสินค้ามันก็จะสูงขึ้นตาม
อืม
<laughs> แล้วแล้ว
แล้วคุณธนินก็รวยฮะเพราะว่าทุกอย่าง คุณธนินผูกไว้หมดแล้ว
ขายไก่ยันมือถือ
ฮะขายทุกอย่างนะฮะอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต ไม่รวยไงไหว
เสนนานก็บอกสามเดือนปองดองเสร็จนะครับ
อืมมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
สามเดือนปองดองเสร็จ
ฮะ
คุณอนันต์ปัญญารชุนประธานคณะปฏิรูปบอกสามร้อยปีปฏิรูปประเทศไทยสำเร็จ
คือคุณสนั่นเขาเป็นนักการเมืองไงเขารู้ว่าจะทำยังไง
ไม่ใช่มันคนละเรื่องกันผมเปรียบเทียบตัวเลขเฉยๆนี่ก็มันเลขสามเหมือนกันสามเดือนปองดอง
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อ เออ ไม่รู้ว่าเลขสามคราวนี้มา
นั้นสามร้อยปีปฏิรูป
อืม
ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง
อ๋อ
นะฮะ ส่วนเรื่องพรรคภูมิใจไทยตรงนี้ก็มีหลายดอกนะครับ
ครับ
ตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์นะฮะก็เช่นเรื่องขายข้าว
อืมนี่ก็
ประมูลข้าวก็ยังไม่เรียบร้อย
เรื่องใหญ่เลยล่ะ
นะครับบอกว่ามีบริษัทของ คนใกล้ชิดท่านรัฐมนตรี
นะ
นะฮะมาเป็นผู้ประมูล
ทำไม
รัฐมนตรีก็บอกไม่รู้เรื่อง
เออทำไมแปลกจริงๆเลยแล้วมีอย่างนี้ทุกทีเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใครเป็นรัฐมนตรีนี่มีคนใกล้ชิดไม่ได้นะเนี่ย
อืมงั้นต้องต้องอยู่ห่างต่อไป
อืม
<laughs> อย่าเดินใกล้ อย่าเดินใกล้รัฐมนตรีนะครับ
เออ
มาดูนี่ดูภาพคนเดินสายเนี่ย
อืม
เช้าเช้าไม่เดินนะฮะ
เนอะเดิน
เดินตอนสายเท่านั้น <laughs>
เช้ามันหนาว
พวกเดียวกับตำรวจอะสายตรวจเช้าไม่ตรวจ
<laughs>
งั้นเช้า เช้าขับได้แล้วเมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เดี๋ยวเอาภาพนี้แชร์ไปก่อนนะเมื่อวานนี้
เจอ อ่า
เขาไม่แจกใบสั่งนะวันตำรวจเออ
อ๋อเหรอเขาแจกอะไรหมวกกันน็อก
เออเขาไม่เขาไม่เขาแจกรอยยิ้ม
อ๋อเหรอ
เออเขาไม่แจกใบสั่ง
มีแจกหมวกกันน็อกให้เด็กด้วย
เออนั่นนะแบบ
แบบบอกว่าตรงแถวสีลมแถวพระราม
รัก